อายฟอร์ด Review Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาลูกค้าชมในส่วนของ Ranger สี่ ประตูนะคะ รุ่น XL+ ค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน ค่ะ Ranger สี่ ประตูรุ่น XL+ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ให้กำลังแรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ วันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ค่ะ กระจังหน้าชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกค่ะ และก็ไฟตัว ซี เรืองแสงนะคะ พลาดไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของไฟมัสแตงนะคะ มีคลิปฉลามสามขีดค่ะ เปลี่ยนโคมเป็น แอล อี ดี นะคะ สีขาวแล้วก็ Daytime Running Light ให้ค่ะ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ กันชนแล้วก็คิ้วล้อค่ะ เป็นดำด้านนะคะ หก นิ้วค่ะ เป็นหมุดหลอกนะคะ คันนี้ก็แต่งในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกลายเองค่ะ กันชนเหล็กเป็นของ Outlander นะคะ แบบก้านยาวค่ะ ไฟเป็นแบบไฟอเมริกานะคะ ด้านหลังก็ใส่ในส่วนของกันชนหลังค่ะ เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ฝาท้ายกระบะใส่ครอบสีดำไปนะคะ มีเบ้ามือจับนะคะ ใส่คิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคาให้นะคะ ล้อแม็กลูกค้าเลือกลายได้เลยนะคะ เป็นยางมอนเตอร์ค่ะ ขอบ สิบหก นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามมาก หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถเลือกแคมเปญกับน้องอายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนลดชุดแต่งหรือว่าดอกเบี้ยนะคะ น้องอายทิ้ง Line ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของอายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ